เป็นรถบ้านแท้ๆ ปัจจุบันเนี่ยรถยังวิ่งไม่ถึง 30,000 โลเลยด้วยซ้ำผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาท บอยรถบ้านสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจแล้วก็ผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่มอดก็แปลว่าจะมีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งรุ่น ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มอีโคคาร์แล้วกันนะครับ เป็นแบรนด์ซูซูกิหลายคนพอได้ยินคำว่าซูซูกิเนี่ย เอ๊ะจะเป็นโฉมใหม่โฉมเก่า ไม่ต้องรอลุ้นแล้วคันนี้เลย SUZUKI SWIFT เครื่องยนต์ 1.2 GL ปี 2018 โอ้เรียกได้ว่าเป็นหน้าใหม่ Minor Change แล้วนั่นเองอ่ะต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านแท้ 1,000% confirm ได้เลยว่า 1,000% จริงๆ เพราะว่าชาวต่างชาติขายให้เรามาเอง โอ้เรียกได้ว่าเป็นรถบ้านแท้ๆ หลายคนคงรู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะดูแลรถของเขาดีมากๆแหมนะเพราะบอกว่าคันนี้เข้าศูนย์ตลอดแล้วที่สำคัญ ปัจจุบันเนี่ยรถยังวิ่งไม่ถึง 30,000 โลเลยด้วยซ้ำโอ้โห เป็นไง รถไม่น้อย ปีใหม่ๆ แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถบ้านแท้อย่าง 1,000% เลยอะเดี๋ยวมาไล่ในเรื่องของตัวรถกันก่อนแล้วกัน อย่างที่บอกนะ รถบ้านคันนี้เนี่ย รถต้องสวยจริง เราถึงซื้ออะ แล้วยิ่งชาวต่างชาติใช้ต้องรถเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุเลย ด้านหน้าเนาะไฟหน้า multi reflector มาพร้อมกับ LED daytime นี่ฟังก์ชันหลักๆ เท่านี้ก่อนนะ กระจังหน้าแบบใหม่นี่กระจังหน้าแบบใหม่แบบนี้ ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ยหน้ากระจังหน้าแบบรังผึ้งบ้างอะไรอย่างนี้บ้างอะแต่รุ่นนี้เป็นรุ่น GL ก็เรียกว่าเป็นรุ่นตัว low หรือตัวรองท็อปนั่นเองนะครับ ก็ตัวล้อเนี่ยจะล้อเป็นแบบล้อกระทะมาพร้อมกับฝาครอบ แต่ยางใหม่นะ Bridgestone เรียกได้ว่าดอกยางยังแทบไม่หมดเลย ได้วิ่งกันบ้างหรือเปล่าดีกว่าอะ เมื่อบอกว่าเป็นรถบ้านเจ้าของเดิมเป็นชาวต่างชาติ แล้ว confirm ว่าไม่มีอุบัติเหตุ ก็เปิดดูสักนิดนึงนะ แล้วค่อยพาไปดูจุดอื่นกัน นี่ มันต้องเปิดพาชมรถ ถ้ารถสวยจริงนะ ไปดูที่ไหนต้องเปิดให้ชม อย่างนี้นี่คุณไม่ต้อง call นะ ตอนนี้บอรถบ้านเราบอกว่าถ้าจะดูรถเนี่ยไม่ต้องเดินทางมา call หาเราก็ได้ อย่างนี้ผมรีวิว ไม่ต้อง call เลย ดูรถสวยๆแบบนี้ไม่ต้องแกะก็รู้ว่าเป็นรถสวยจริงๆ นี่อะ ไล่กันมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ดูรถครั้งใด ไล่จากกระโปรงหรือจากคานหน้าก่อนก็ได้ อย่างเจ้าคันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไล่สวนเลยจากคานหน้านี่นะคานหน้าหัวน็อตแบบนี้นี่น็อต ตัวกันชนแบบนี้ยังไม่มีการแกะหัวน็อตเลยแบบนี้เลยโอ้โหไล่มาป๊าดนี่นะ แบบนี้นี่ ไฟหน้าเดิมๆไหมนี่สติ๊กเกอร์โอ้ถูสักนิดหนึ่งหลุดเลยถูแล้วหลุดเลยนะสติ๊กเกอร์เขาเรียกว่ารอย mark มาจากบริษัทเลยโรงงานเลย น็อตแก้มนะ แบบนี้ไม่มีการไข น็อตฝากระโปรงแบบนี้ไม่มีการไข 100% นี่นะมอกยังอยู่นะครับ รอยซีล ร่องรอยเนี่ยเขาบอกว่าบางทีรถ เก็บไว้นานเนี่ยไม่ได้ใช้มันจะเกิดคราบสนิมไหมเจ้าคันนี้ดูคุณดู รอยคราบสนิม บางชิ้นยังไม่มีเลยเรียกได้ว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากๆเลยโอ้นะรถสวยแบบนี้ไม่ควรพลาดได้แล้วโอเคเมื่อดูด้านหน้ากันละเดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันสักนิดหนึ่งขออนุญาตปิดนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยว ท้ายคลิปเราจะมาฟังราคากับเรทผ่อนกันสักนิดนึงอ่ะ ด้านรอบคันนะ คุณสังเกตรถสวยจริง อันนี้คราบน้ำถูโอเค รถไม่มีร่องรอยไม่มีร่องรอยขีดข่วนแบบนี้เลยนะแบบนี้เลย นี่เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ Duo Jet นะ Duo Jet เครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วก็ทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นไฟท้ายนี่นะเขาว่าไฟท้ายเป็น LED แบบนี้นะด้านหลังเปิดมา นี่นะเขาบอกว่าบางคันเนี่ย ตัวขอเกี่ยวแบบนี้ไม่มีละฐานนี้หายไปแต่เจ้าคันนี้ยังอยู่ครบ เครื่องมือแม่แรงนะเปิดดูสักนิดนึงรุ่นใหม่ไม่มียางอะไหล่นะ เพราะเขาจะมีปั๊มลมแบบนี้นี่ปั๊มลมยังไม่ได้ใช้เลยยังไม่ได้แกะออกมาใช้เลยด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็คุณดูด้านหลังรถไม่เกิดอุบัติเหตุเลยแหมสะดุดนิดหนึ่งเหมือนเดิมนะ ดูจากด้านในจากนี้นะรอยซีลเขาเรียกว่ารอยซีลขออนุญาตยกนิดนึงนะ รอยซีลแบบนี้คุณดูนะความสวยของเขา ด้านท้ายมีฝุ่นหรือเปล่าเนี่ยฝุ่นแทบไม่มีเลย รักษาดูแลดีมากๆ โอเคเมื่อดูด้านหลังกันแล้วนะครับเมื่อเปิดไปแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูอีกรอบๆคันอีกสักนิดนึงนะครับรุ่นนี้เนี่ยเขาสามารถนะทางขวาน้ำมันจะอยู่ฝั่งนี้แต่น้ำมันเนี่ยเขาสามารถเติมได้ตั้งแต่ 95 91 แล้วก็ E20 รุ่นนี้จะไม่รองรับ E85 เท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวไปดูทางด้านในกันสักนิดนึงไปเลย เหมือนเดิมรุ่นนี้พอมันเป็นตัว GL เนี่ยกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ยังไม่เป็นปุ่มแบบ Push Start เหมือนรุ่น GLX ทั่วไปเนาะอ่ะเปิดขึ้นมา รุ่นนี้ เป็นตัวเบาะผ้าแต่ตัวเบาะ รถชาวต่างชาติปกติโอ้โหเบาะช้ำหรือเปล่าคันนี้เบาะไม่มีรอยช้ำแบบนี้เลยโอ้โหเบาะสวยเนาะ ตัวไมล์อย่างที่บอกนะครับว่าใช้งานยังไม่ถึง 30,000 โลขออนุญาตสตาร์ทดูสักนิดนึง ตอนนี้โอ้โห ไมล์อยู่เพียง 26,441 กิโลณวันที่เรากำลังถ่ายอยู่นะ วันนี้เดือนมกราปิดเสียงนิดนึงน้องบอกว่าปิดพี่กลัวเสียงจะเสียงดัง อ่ะต่อมานะครับรุ่นนี้พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันเนาะก็จะมีในโหมดของการควบคุมในโหมดของเครื่องเสียงนะ แล้วก็ตัวความปลอดภัยก็จะเป็น Airbag 2 ลูกก็คือในส่วนของพวงมาลัยด้านหน้าแล้วก็คอนโซลด้านหน้าและรุ่นนี้เนี่ยเจ้าของเดิมให้กล้องมาด้วย คุณไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มละคุณก็เอาไปเลย มีกล้องให้กล้องไปนะติดไปรอบคันถ้ามีรอบคันเราก็ให้แบบรอบคันไปเลย เครื่องเสียงรองรับ CD MP3 USB ได้เนาะพอร์ต USB ของเขาจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ ช่อง AUX จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นี่ นะครับ มีพอร์ต AUX กับ USB แยกให้ 2 จุดอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นรถชาวต่างชาติเนาะการดูแลรักษาค่อนข้างดีมากภายในสะอาดรุ่นนี้เกียร์เป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินะแต่ของเขาจะเป็นเกียร์แบบนี้นะตรงๆแบบนี้ โอเค ด้านในบอกไปหมดแล้วเดี๋ยวไปดูด้านหลังอีกสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาฟังราคากันดีกว่าว่าเอ๊ะราคาแบบนี้ใหม่ๆแบบนี้เนี่ยโอ้โหราคาจะตั้งไว้สูงไหม นี่คุณดูด้านหลังเสียก่อนสวยใสแบบนี้เลยเอาไปนี่ใช้งานกันได้ยาวๆไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอ้อลืมไปออกรถกับบอยรถบ้านเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ก่อนส่งมอบเนาะ ถ้าเป็นรถ ปีใหม่ๆเนี่ยอย่างรถคันนี้เนี่ยเปลี่ยนถ่ายให้ก่อนเลยเอาไปเลยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ต่อภาษีพรบให้เอาออกไปใช้งานกันได้เลยอ่ะโอเคคันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะ 6,000 บาทนะสำหรับ 0% นะครับผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาทหรือถ้าคุณอยากจะซื้อสด หรือทำสินเชื่อก็ได้ เราขายอยู่เพียง 409,000 บาทเท่านั้นกับ SUZUKI SWIFT เครื่องยนต์ 1.2 GL ปี 2018 รถสวยๆ รถบ้านแท้ 1,000% คันนี้นะใครสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์พี่มอดก็ได้ 0982496545 โทรมาเลยพี่มอดผมสนใจ Swift คันนี้อยากจะเป็นเจ้าของมันมากก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้เหมือนกันนะครับหรือจะติดต่อทางช่องทางเพจต่างๆก็ได้นะก่อนจากกันไปเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อคุณจะไม่พลาดโอกาสเห็นรถสวยๆที่ทีมงานบอยรถบ้านนำมาให้ชมกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ